สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้สปอร์ตรับอรุณครับกับผมธันยเดชเกียรติสิรินะครับช่วงนี้พบกันเหมือนเช่นเคยก็เป็นช่วงที่จะพาคุณผู้ชมไปล้วงลึกข้อมูลของนักกีฬาคนดังของไทยครับวันนี้ผมมายืนอยู่ที่หน้า เอส ซี จี Stadium ซึ่งเป็นสนามของทีมแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกทีมล่าสุด เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับในฤดูกาลที่ผ่านมานักเตะคนหนึ่งที่เป็นอาวุธสำคัญให้เมืองทองเนี่ยคว้าแชมป์นั่นก็คือธีรศิลป์ แดงดาครับวันนี้ครับผมมีนัดพูดคุยกับเจ้ามุ้ยหรือว่าเทพมุ้ยนะครับที่หลายคนเนี่ยตั้งฉายาให้นะครับก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะบินไปทดสอบฝีเท้าที่ประเทศสเปนครับ เอาละครับผู้ชมครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับเจ้ามุ้ยธีรศิลป์ แดงดานะครับนักเตะศูนย์หน้าอันดับหนึ่งของไทยในเวลานี้ครับสวัสดีครับมุ้ยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่สปอร์ตรับอรุณด้วยนะครับก่อนอื่นเลยต้องถามย้อนไปถึงปีที่แล้ว สองพันสิบสอง นะครับมุ้ยถือว่าโดดเด่นมากทั้งทีมชาติสโมสรในความรู้สึกตัวเองคิดว่าให้เกรดตัวเองเท่าไหร่เต็มสิบเนี่ยตัวเองมองว่าปีที่แล้วเล่นได้ระดับไหน
ระดับไหนครับก็พอใจในฟอร์มของตัวเองพอสมควรถ้า ให้คะแนนผมว่าสักประมาณเจ็ดอะไรเงี้ยซึ่ง
เจ็ด
ใช่ครับปีที่ผ่านมามัน มันเกือบจะดีหมดทุกอย่างแล้วเพียงแต่ว่ามันน่าจะพลาดแชมป์สุดท้ายของทีมชาติอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ มันไม่เต็มอ่ะมันไม่ครบ
อืมนะครับก็คือแหม เล่นดีขนาดนี้นี่ให้แค่เจ็ดเองนะก็มองว่าถ้าเกิดมีแชมป์สักแชมป์หนึ่งโดยเฉพาะทีมชาติ
ครับ
เข้ามาเติมเต็ม ก็อาจจะขยับขึ้นมาเป็นแปดเป็นเก้าได้
ครับ
แล้วก็คิดว่า จุดที่ตัวเองไม่พอใจนอกจากเรื่องของแชมป์เนี่ยโดยส่วนตัวคิดว่ายังมีจุดไหนบ้างที่ต้องปรับปรุง
ครับ ก็ในส่วนตัวเลยครับก็น่าจะเป็นเรื่องความแข็งแรง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่ง ผมว่ามันก็สำคัญเหมือนกัน
ครับ
มาตรฐานในการเล่นแต่ละนัดเลยครับก็ มันมันยังไม่ได้เท่ากันหมดทุกนัดบางนัดเล่นดีมากบางนัดเล่นไม่ได้เรื่องบางนัดเล่นดีเฉยๆอะไรเงี้ยคือมาตรฐานมันมันแกว่งอะไรเงี้ยถ้าถ้ามัน มันคงเส้นคงวามากกว่านี้ก็น่าจะพอใจครับ
ครับแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคแล้วก็ชื่อของเราเนี่ยติดเป็นหนึ่งในสิบนักเตะเอเชียที่ อี เอส พี เอ็น เนี่ยโหวตด้วยนะครับก็ถือว่าตอนนี้มีโอกาสของมุ้ยเนี่ยที่จะไปค้าแข้งในประเทศอื่นๆลีก
ครับ
ต่างประเทศเนี่ยมีมากพอสมควรนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วใจจริงแล้วอยากที่จะไปเล่นที่ไหนเป็นเป้าหมายแรก
ครับก็จริงๆแล้วอยาก ถ้ามันมีโอกาสดีๆเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็อยากไปทุกลีกอะผมผมว่ามันเลือกไม่ได้หรอกแล้วเราก็ไม่รู้ว่าลีกไหนจะเข้ากับเราลีกไหนเราจะทำได้ดีอะไรเงี้ย
ครับ
เหมือนเราต้องไปลองก่อนอะเราต้องไปรู้ว่าเราทำได้ดีขนาดไหนอะมันถึงจะรู้ว่า ว่าลีกไหนเหมาะสมกับเราผมอาจจะไปแล้วไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนที่อยู่ที่ไทยก็ได้ใครจะไปรู้ผมตัวผมเองก็ยังไม่รู้แต่ สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือเตรียมพร้อมแล้วก็
ครับ
เตรียมใจรับมือกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นไม่ว่าไม่ว่าจะเจออะไรเงี้ยเราก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็ต้องสู้ไว้
ที่ผ่านมามุ้ยเคยไปซ้อมที่อังกฤษ
ครับ
กับแมนซิตี้ที่สวิต
ครับ คาสเปอร์ซู
เป็นยังไงบ้างสองสองประเทศนี้ที่เรามีโอกาสได้ไปร่วมทีมซ้อมอยู่ในทีม
ครับก็ดีครับ ตอนนั้นไปอาจจะ ผมว่ามันได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเยอะเยอะมากในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยเรารู้ว่า เขาปฏิบัติตัวกันยังไงเขาดูแลตัวเองยังไง มีวินัยขนาดไหน
ครับ
แล้วการแข่งขัน ภายในทีมเองเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยมันมันทำให้เราเรียนรู้ว่า เนี่ยนักฟุตบอลอาชีพมัน มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิด
ครับ
ครับผม
อืม ก็ต้องบอกว่าถึงเวลานี้เนี่ยมุ้ยถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับ แต่ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ครับแหมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแหม กว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ แล้วก็ความกดดันต่างๆที่ถาโถมเข้ามาเนี่ยตนเองมีวิธีรับมือกับมันอย่างไรบ้าง
ก็อย่างแรกเลยครับก็ผมว่า ถ้าจะเป็นนักฟุตบอลที่ดีได้น่าจะต้องมีทัศนคติที่ดีต่อฟุตบอล
ครับ
เป็นอย่างแรกเลยถ้า ถ้าเราคิดกับฟุตบอลว่ามันสามารถทำให้เราพัฒนาได้เราไม่ปิดกั้นตัวเองเราเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาตลอดอ่ะ มันมันก็ทำให้เราพัฒนาแต่ว่า อีกอย่างหนึ่งซึ่งก็สำคัญไม่แพ้กันก็คือวินัย
ครับ
ทั้งในสนามและก็นอกสนามอันนี้ก็สำคัญมากเราควรจะรู้ว่า ก่อนจะแข่งเราควรจะทำอะไรหรือว่า ช่วงเนี้ยไม่มีแข่งเราควรจะทำอะไรบ้างซึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันมันสำคัญทั้งสองอย่างเลยครับ
อืม ครับนะครับแล้วในฐานะกองหน้าเนี่ยแน่นอนเวลาลงเล่นนี่ก็ต้องมีเพื่อนร่วมทีมเนี่ยป้อนอยู่เมืองทองฤดูกาลที่แล้วที่ผ่านมาก็มียูรอฟสกี้ถือว่าโอ้โหป้อนได้เป็นกอบเป็นกำแต่ว่า ถ้าสมมุตินะมุ้ยเลือกได้อยากให้มีตัวป้อนตัวจ่ายมาเสริมงานของเรา มิดฟิลด์หรือจะเป็นคู่ partner ทั่วโลกเนี่ย ในในนาทีเนี้ยอยากอยากเล่นคู่กับใคร
ว่าน่าจะเล่นคู่กับ